หมอหล่อไหมซิงเกิล
ปะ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 เลิกเล่นแล้วตรวจกันเถอะ
เล่นก่อนค่อยอัดคลิป ซิงเกิล
เล่นใหญ่อีกแล้ว
คราวนี้ไม่เล่น มีน้ำหนองออกมาจากจิมิ
หมอ เกินกลัว
แน่ใครกันแน่ที่เล่นใหญ่ คราวนี้ไปโดนอะไรมาล่ะ
ไม่ได้โดนมาแต่โดนแล้วหมอ
เรานี่แหละติดเชื้อมดลูกอักเสบรู้ตัวไหมมีหลายสาเหตุเลยนะบางทีก็ติดเชื้อจากการผสมพันธุ์การผสมเทียมก็ได้ปืนสอดน้ำเชื้อไม่สะอาดหรือการฉีดยาคุมกำเนิดเช่นการได้รับโปรเจสเตอโรนหรือเอสโตรเจนทำให้มดลูกขยายหรือถ้าอายุมากมดลูกจะหย่อนปากมดลูกเปิดสามารถติดเชื้อแบคทีเรียเข้าไปกลายเป็นมดลูกอักเสบได้
ที่ไข้สูงและเบื่ออาหารเพราะสาเหตุนี้ใช่ไหมคะหมอ
ใช่ครับนอกจากนี้ก็ยังมีการดื่มน้ำบ่อยและฉี่บ่อยๆด้วยใช่ไหมส่วนการรักษาเนี่ยมี2วิธีหลักๆเลยวิธีแรกก็คือการฉีดยาถ้าต้องการมีลูกอยู่แต่วิธีนี้อาจจะทำให้เกิดอาการกลับมาเป็นซ้ำได้แต่อีกวิธีหนึ่งนะคือการผ่าตัดเดี๋ยวหมอจะฉีดยาสลบให้ก่อนนะน้องจะได้ไม่เจ็บเวลาผ่าตัดเอามดลูกกับรังไข่ออกวิธีนี้หายขาดแน่นอน
โรคนี้ติดต่อน้องๆที่บ้านไหมคะหมอ
โรคนี้ไม่ติดต่อนะซิงเกิลว่าแต่หมอหล่อไหม
หล่อ อายุเท่าไหร่แล้วหมอ
เอ๊ะถามอายุที่เหลือเหรอ5นะ
หรือ5 ปีเหรอหมอ
5 4 3 2 1
พอจบคลิปเถอะหมอ
<laughs>